ไปมาค่ะคุณผู้ชม
นี่รวมล้านสี่
ใช่
แต่ปลูกไม่กินเลยนะฮะ
เออใช่ ยังปลวกยังไม่กินนะคะเขาอาจจะฉีดปลวกประจำปีด้วยก็ได้คุณบุญโชติสุขการอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นพ่อค้าร้านขายของชำในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะอัดคลิปมาให้ดูนะคะว่ารถในฝันเนี่ยไม่ใช่รถหรูราคาแพงอะไรจริงๆผมอ่ะแค่ขับ Fortuner เนี่ยผมก็ดีใจแล้วก็เลยเก็บเงินค่ะเอาแบงค์ยี่สิบเนี่ยหยอดใส่ลังลังใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมสองใบแล้วตอนที่เทออกมาลูกก็ดีใจไปด้วยเลยค่ะแล้วก็ช่วยกันนับแบ่งเป็นมัดๆเนอะมันจะได้นับง่ายๆหน่อย
อืม อ่าอ่า
มัดละ สองพัน บาทคุณบุญโชติบอกว่าเงินที่ได้เนี่ยมาจากการเก็บออมของตัวเองในระยะเวลาห้าปีเพราะว่าฝันว่าอยากจะมีรถส่วนตัวใช้สักคันก็เลยเก็บมาเรื่อยๆเอาแบงค์ยี่สิบที่เหลือจากการใช้จ่ายในแต่ละวันเหลือเท่าไหร่ก็เอาแลกแบงค์ยี่สิบแล้วก็มาหยอดใส่กล่องลังทำไปเรื่อยๆทุกวันห้าปีพอมันเต็มแน่นเทออกมานับ
นี่
รวมยอดแล้วได้ทั้งหมดล้านสี่ที่เป็นมัดๆคือมัดละ สองพัน นะคะ
รวมเป็นขุมทรัพย์เลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เอาใส่กระสอบเอาไว้ค่ะเจ้าตัวบอกว่าอยากจะได้รถ โตโยต้า Fortuner เป็นรางวัลให้กับตัวเองเพราะว่าจะได้ใช้ในการขนของขายของด้วยเงินที่นับมารวมทั้งหมดแล้วได้ล้านสี่แต่ว่ารถเนี่ยมันราคาหนึ่งล้านห้าจริงๆเนี่ยเอาใส่ถุงกระสอบที่เราเห็นว่าสักครู่นี้ขึ้นรถสามล้อพ่วงข้างจะเอาไปซื้อเงินสดนะแต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยคือเงื่อนไขการซื้อเงินสดมันก็ไม่ตรงกับที่เขาคิดไว้คือเข้าใจได้นะบางที
ครับแล้วแต่ที่อ่ะ
มันจะมีแต่ส่วนลดของแถมอะไรแบบนี้เนาะเขาก็เลยตัดสินใจใช้เป็นการดาวแล้วก็ผ่อนรายเดือนแทนก็แล้วกันตอนนี้ก็เลยเอาเงินที่นับเป็นปึ้งๆเอาไปฝากธนาคารค่ะแต่ว่าธนาคารเขาก็ต้องนับอีกรอบหนึ่งก็เลยต้องใช้เวลาก่อนที่ถ่ายคลิปนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตและลงมือทำที่สำคัญคือเวลาเขาออมและเขาแกะนับเขาให้ลูกมีส่วนร่วมด้วยทุกครั้ง
ครับ อืม
ลูกจะได้ดูตัวอย่างแล้วก็มีวินัยในการออมเช่นกันลองฟังดูค่ะ
โรยช่องโรยใบยี่สิบอ่ายี่สิบมั่งแล้วแต่บางทีเลือกจากการจ่ายโน่นจ่ายนี้ครับ เอ่อยศบางวันก็กับบางวันก็วันนี้ก็อาจจะเป็นพันไม่แล้วแต่แต่บางวันก็โรยช่องโรยใจทิพย์เองเคยมีบางที
เราจะแนะนำวิธีการการเก็บออมเนี่ยกับคนต่อไปยังไงบ้าง
อืมผมว่าอันดับแรกเลยคือตั้งเป้าหมายก่อนเหรอตั้งเป้าหมายคุณอยากได้เลย คุณอยากได้เลยสมมติว่าคุณมีเบี้ยในบัญชีนี้แหละก็แล้วแต่แต่คุณดื่มส้มได้ส้มในกองในคลองนี่ก็ได้ ซึ่งจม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 ไปซึ่งวันที่กำหนดคุณนี้ อีเปิดการเลือกอะไรคุณก็ปล่อยดึงปล่อยหวากันไปแต่ว่าตั้งเป้าหมายก่อนเลยครับ
อืมทีมงานเราลองคำนวณดูนะคะคุณผู้ชมคือถ้าลองคำนวณดูนะเงินล้านสี่ในระยะเวลาห้าปีคิดเป็นวัน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า วันเฉลี่ยเป็นเดือนออมได้เดือนละ สองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เป็นวันเนี่ยเฉลี่ยหารมาตกเจ็ดร้อยหกสิบแปด
แล้วแบงค์ยี่สิบล้วนนะฮะ
ใช่
โอ้
เขาก็แลกแล้วก็เอามาไว้
ครับ
แต่ว่าที่บ้านเขาขายของชำด้วยไงเวลาได้เงินทอนเงินย่อยมันอาจจะเป็นแบ้งค์ยี่สิบอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง
โอ อ่าอ่า
มันเลยทำให้เก็บง่ายแล้วเก็บได้วันหนึ่งจำนวนมากๆใช่
เก็บเงินเก่งมากนะ สุดยอดฮะ
ชื่นชม
พี่ไม่มีกรีดออกมาใช้เลยอ่ะ
ยอดฮะ
โอ
ใช่ฮะ
้
แล้วชอบตรงที่ให้ลูกมีส่วนร่วม
ฮะ
ทำให้ลูกเห็นให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง ถึงไหมอ่ะ กี่ปีอ่ะ ถึงไหมอ่ะ
เออ
กำลังสร้างแรงบันดาลใจ
เออ
โอ้ยี่สิบบาท
ค่ะ
เราอย่าไปประเมินว่าไม่มีค่านะฮะดูสิฮะเก็บหอมรอมริบจนล้านสี่
เออ ใช่
สุดท้ายมันเป็นมูลค่ามหาศาลได้รถในฝันเลยล่ะ
โอ้ ครับชื่นชมนะฮะส่วนเคสเคสนี้นะฮะอาจจะเรียกว่าไม่ได้โชคดี
อ๋อ
แบบทางคุณพี่เมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไปที่หนองบัวลำพูครับตำบลนิคมพัฒนาอำเภอโนนสังตายายเก็บเงินมานะฮะประมาณ สามถึงสี่ หมื่นแล้วก็ทองอีกสองบาทแต่เจออีหนูขโมยไปอีหนูมันกล้าขโมยได้ยังไง นี่ฮะพอไปเปิดฝ้ามาปุ๊บที่ตายายเขาขโมยอ่าขออภัยเขาเก็บเงิน
ครับ
แล้วเงินมันหาย
อ่า
ค่ะ
แต่ทำไมทองสองบาทไม่หาย
อ่า
ทองสองบาทนี่มูลค่าเยอะกว่านะ
ใช่ใช่ทอง
นะมันประมาณหกหมื่นกว่า
เพราะถ้าอีหนูกัดเข้าไปฟันจะหักได้
แต่อีหนูนะมันขโมยเงินไปไงฮะ
เออ
เงินที่มันเป็นแบงก์อะสามถึงสี่หมื่น โดนกัดขาดฮะแล้วเนี่ยฮะไปเจอในฝ้าในจุดอื่นปรากฏว่ามันขาดแบบนี้เลยแต่ทองยังอยู่
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
โอ้ย
อีหนูของจริง
อ๋อ
นะไม่ใช่อีหนูเป็นคนอีหนูเป็นตัว
อืม
แม่
นะฮะ
แล้วจะจัดการมันยังไงดิ
อ่ะอันนี้เรื่องการจัดการสัตว์อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ไอการ
ค่ะ
จัดการเงิน
จัดการเงิน
จากการเงินนั่นเลย
ด้านซ้ายมือก็คือว่าต้องเอาไปแลกธนาคารนะฮะซึ่งมันก็มีกฎเกณฑ์ที่บอกว่าไม่โชคดีเหมือนกรณีขวามือก็คือโดนหนูแทะเนี่ย
ค่ะ โอ้ย
บางแบงค์มันได้ไม่เต็ม
ใช่ คือถ้าขาดครึ่งมันได้มูลค่าครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
แต่คุณยายลอง
คือถ้าขาดครึ่งหรือสมมติเป็นสองใบมาต่อกันได้เนี่ยเต็ม
มันยังได้มูลค่าอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าเจอแค่ครึ่งเดียวแล้วต่อไม่ได้เนี่ยจะได้มูลค่าครึ่งเดียว
อ่า ครับ
มันขึ้นอยู่กับแบงก์จะกำหนดด้วยธนาคารแห่งประเทศไทยจะกำหนดด้วย
อยากให้คุณยายลองเอาทองไปให้ร้านทองตรวจชั่งดูอ่ะ มันมีรอยแทะไหมเนื้อทองมันหายไปไหมอุ้ยแต่แล้วสมุดบัญชีก็ไม่
อ่า
อันนี้อันนี้บอกทองครบฮะ
เหลือเลย ทองครบนะ
อันนี้บอกทองครบฮะเขาก็เลยสงสัยว่าตอนแรกคนก็ไม่น่าจะขโมยนะเพราะถ้า
น้ำหนักยังอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ขโมยต้องเอาทองไปด้วยแต่นี่อีหนูมันขโมยไป
ครับ แม่ยุ่ยเลย
แท้ซะเพลินใช่ฮะสมุดบัญชีด้วย
เหลือเลย ค่ะ
เออ
อ้าวก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่หลายบ้านบางทีก็ไปฝัง
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เจอปลวกกิน
เออ
อาจจะต้องหาวิธีใหม่
อืม
ฝังเจอปลวกไฟไว้ฟ้าเจอหนูจะไปไว้ที่ไหนดี
ครับ วางไว้ที่เก๊ก็จะเจออีหนูเป็นคน
เออ
มาเอาไปอ่า
มาหยิบไป
อ่ะ
ฝากไปที่ธนาคาร
ค่ะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับพักแป๊บเดียวช่วงหน้าพาไปดูที่หนองรีจังหวัดชลบุรีคุณพี่ท่านหนึ่งเสร็จธุระขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านอยู่ๆถูกยิงนะฮะแล้วรถนี่กระเด็นตกคลองเลยเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ช่วงหน้าฮะ